ไหม ไอ้น้องน้องน้องมานี่ดิเออ
ครับ
น้องแกเอาของเนี่ยไปเก็บที่ฝั่งเราเดี๋ยวเราจะคุยกัน
เฮ้ยเฮ้ยโจอี้นี่เจ้าของร้านเฮียเจ๋งเฮียเจ๋ง
ใครใครพี่เจงคนนี้จากคนร้าน
คนนี้
ของร้านเพื่อน
เจ้าของร้าน
คุณจะเหยียบจะบ้าเหรอ ดูสภาพเขาดิเออเอาน้องไปเก็บเก็บไปเก็บเถอะ
โอเคโอเคครับพี่ครับครับ
งั้นไม่เอ็นเขาจะ
โอ้ ย
อันนี้เจ้าของเพื่อน
ไม่ต้อง
เฮ้ยเจ้าของร้านแต่งตัวแบบนี้เหรอ
เจ้าของร้าน
จะพามารู้จักเจ้าของเนี่ยแหละ
นี่แหละ
อ้าว
ใจบุญ
ที่ป๋าว่า คนที่จะมอบสิ่งของให้เรา
ครับ
ตรงนี้
เออ
โอ้โห
มีใจ
โอ้ครับไม่เป็นไรเจ้าน้องขอโทษครับแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป๋าผมไม่ได้มาดาวรถหรือว่ามาซ่อมรถนี่คุณพาผมมาอะไรที่ไหนเนี่ย
โจอี้เป็นอย่างนี้ตามที่เราได้เอาสิ่งของไปบริจาค
อ่า
ให้ผู้ที่ประสบภัยโควิดอ่ะ
ครับ
ตอนนี้มีผู้ใจบุญที่จะ มอบสิ่งของให้เรา
ผมไม่ได้มาซื้อรถไม่ได้มาทำรถไม่ถึงว่าจะมาทำอะไรนี่เนี่ยมาบุญบุญบ้าอะไรเนี่ย
นี่มาร้านหมากัดยางนี่ไง
โอ้นี่ไง ร้านหมากระยาง
เออเออคุณเข้าผมไม่เข้าหรอกทำไมอ่ะ
เอาทำไมอะครับ
ร้านเขามีหมา
โอ้
เออ
มันเป็นชื่อเขา
ชื่อเขา
ชื่อร้านแล้วก็มียางขัดหมากัดยางกันเดินหมาจะ
ชื่อร้านเขา
อ่า
ทะเลาะกันแถวนี้
ไม่นี่นี่นี่เป็นร้าน
ใช่ นี่หมากัดยางนี่
ร้านหมากระยางคลองเจ็ดลำลูกกาโหร้านใหญ่
ใช่
ใช่ไหม ไอ้น้องน้องน้องมานี่ดิเออ
ครับ
น้องแกเอาของเนี่ยไปเก็บที่ฝั่งเราเดี๋ยวเราจะคุยกัน
เฮ้ยเฮ้ยโจอี้นี่เจ้าของร้านเฮียเจ๋งเฮียเจ๋ง
ใครใครพี่เจงคนนี้จากคนร้าน
คนนี้
ของร้านเพื่อน
เจ้าของร้าน
คุณจะเหยียบจะบ้าเหรอ ดูสภาพเขาดิเออเอาน้องไปเก็บเก็บไปเก็บเถอะ
โอเคโอเคครับพี่ครับครับ
งั้นไม่เอ็นเขาจะ
โอ้ ย
อันนี้เจ้าของเพื่อน
ไม่ต้อง
เฮ้ยเจ้าของร้านแต่งตัวแบบนี้เหรอ
เจ้าของร้าน
จะพามารู้จักเจ้าของเนี่ยแหละ
นี่แหละ
อ้าว
ใจบุญ
ที่ป๋าว่า คนที่จะมอบสิ่งของให้เรา
ครับ
ตรงนี้
เออ
โอ้โห
มีใจ
โอ้ครับไม่เป็นไรเจ้าน้องขอโทษครับแล้วกัน
ไม่ให้อภัยแล้วครับ
โอ
ครับ
้
คือคือคนเราเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับเฮียเจ๋งนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เจ้าของร้านหมากระยางคลองเจ็ดลำลูกกาเป็นร้านเกี่ยวกับอะไรครับร้าน
ครับ
พอดีขายหมาครับโอ้ไม่ใช่
อุ้ยไม่ใช่โอ้ย
นี่วันนี้เนี่ยนี่เนี่ยบอกแล้วเขาไม่น่าจะเป็นเจ้าของร้าน
ขายล้อครับขายยางครับผมใช่ครับแล้วก็บริการรถยนต์ทุกชนิดครับ
ขายล้อขายยางเอา
โอ
อ๋อ
ยกเว้นสิบล้อค้รับผม
ครับอืม
นี่เห็นไหมล่ะ
หกล้อก็ไม่เอาครับผม
เอาเอาแม่ก็เอาหกล้อมาดิผมไม่จะเอาสิบล้อมาให้คุณเปลี่ยน
ครับได้เลยครับ
โอ้โอ้ขอบคุณมากๆได้ยินชื่อร้านนี้ท่านนานแล้วมากัดยามมากัดยามมันเป็นยังไงเพิ่งมาวันนี้วันแรกมาเห็น
เออ
ผมคิดว่าน่ากลัวอย่างที่คิดนะแต่มันไม่น่ากลัวเลยอ่ะ
เออ
ขนาดเจ้าของร้านดูสภาพสภาพเขาด้วย ขนาดรองเท้านี่เมื่อคืนไปไหนมาไปทำอะไรมาหรือว่ายังไม่เข้าบ้าน
พอดีเมียไม่ให้เข้าบ้าน
นั่นไงเมียไม่ให้เข้าบ้านบอกแล้วนิสัยพวกเรานี่นี่เข้ากันได้เข้ากันได้
โอ้โห
โอ้ผมได้ยินชื่อพี่เจ๋งพี่เจ๋งเนี่ยไม่เคยเจอหน้าครับวันนี้เป็น
ไม่เคยเจอเพิ่งมาเจอ
คิดรู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเจอเจ้าของร้านเนี่ยเพราะว่าผมรู้จักพี่เอเอปทุม
ครับ ครับผม
อืม
และเอปทุมเขาชอบพูดถึงเรื่องพี่บ่อยจริงๆเรื่องเกี่ยวกับ
อ่า
เรื่องดีไหมเรื่องดีเรื่องดีนะ
เรื่องดี และก็เรื่องร้ายเนี่ยมันเยอะกว่าเรื่องดี
โอ้ ดีใจมากเลย
เบาเพื่อนเบา
ดีใจดีใจมากเลย ครับผม
คนเราทำดีได้ดี
ครับทำไม่ดีอ่ะ
ก็ได้ไม่ดีเหมือนกันนะ
ขอบคุณครับ
แต่จริงๆแล้วเขาพูดถึงเรื่องดี
ครับผม
และสิ่งที่ผมได้ยินจากลูกน้องด้วย
รุ่นน้อง
ลูกน้องอ่ะลูกน้องที่ทำงานกับคุณ
ลูกน้องลูกน้อง
อ๋อครับผม
นะครับ นี่คือต่างชาติครับเวลาพูดไทยคุณต้องตั้งใจฟังหน่อย
ใช่ผมตั้งใจมากเลย
ให้ไป ต้องอักขระต้องมา accent ต้องมีหมดแย่ดีมากครับผม
ต้องมา อ่า
ผมเข้าใจแล้ว
ที่โจอี้ป๋าอยากรู้ว่าคำว่าหมากัดยางมันมาจากอะไรอ่ะยังไงอ่ะ
ที่มาที่ไปของหมากัดยางก็คือเป็นยังไงครับมายังไง
เด้อหมากัดยาง เอา
อ๋อก็เริ่มต้นนะครับ จบแล้ว
อ้าว
ดีมากน่าสนใจมากคุณผู้ชมมากเห็นว่านี่น่าสนใจประทับใจมากจะบ้าเหรอ
ก็อย่างนี้ครับ
ครับ
เริ่มต้นมานี่เรารอบรอบที่น่าจะรอบที่หมื่นนะ
โอ้
มาที่มือ
อีกรอบหนึ่งเนาะมันจะเหมือนเดิมหรือเปล่าไม่รู้นะโจอี้นะ
ครับ ไม่เป็นไรครับเรารับได้
โอเคก็ก่อนจะตั้งชื่อร้านนะครับเมื่อเจ็ดปีก่อนนะครับเราไม่มีชื่อร้าน
ครับ
นะครับปรากฏว่าเรานั่งกินข้าวอยู่กับภรรยานะครับปรากฏว่ามีหมาวิ่งผ่านเลย
นั่นไง
อ้าว
มันกัดล้อกัดยางแล้วก็
อ้าว
อ้าวใช่ไหมหมากัดยางเฮ้ยใช่ว่ะคนจำง่าย
แล้วคุณให้
แน่นอนแค่นั้นแค่นั้นเลยแค่นั้นเลยครับ
จริงอ่ะ
เออ
แค่นั้นเลยครับ
ก็เลย
แล้วคุณมีว่าคุณมีค่าพรีเซนเตอร์ค่าโปรโมทให้มาร์คตัวนี้ไหม
ครับ
โดยที่เขาออกไอเดียให้คุณอ่ะแล้วคุณ
อ๋อ
เออใช่ไหม
คุณก็เอา ลิขสิทธิ์ของเขาไปใช้ฟรีๆ
ตอนนี้
อ๋ออ๋อ
อย่างนี้
หมาตัวนี้เขาอยู่ไหน
ผมจับใส่กระสอบทีตีหัวเรียบร้อยแล้ว
นี่ไงแล้วเขาคุณไม่ได้ชวนผมมากินด้วย
อร่อย
โอ
อร่อยเลย้ จะบ้า เขาก็จับเรามาอ๋อเรียบร้อยเลยครับหมาตัวนั้นก็ผมก็ดูแลในที่ที่กันแล้วครับเรียบร้อยหมาบ้านอื่นนะครับไม่บ้านเรา
โอ้ดี ดีมากครับดีมาบ้างคนหนึ่ง
ครับผม สองสามทีเอง
โอ้ยตายแล้วเป็นไงอร่อยไหม
แซ่บ
<laughs> ก็วันนี้ก็คือมันเป็นความรู้สึกที่ดีนะครับ
ครับ
ครับผม
เพราะว่าสิ่งที่เรามารับเนี่ยครับเขามามอบให้เราเราก็เลยต้องมารับเองครับเราก็ต้องขอบคุณอย่างสูงเพราะว่าสิ่งที่เราได้มาผมก็ต้องเอาสิ่งนี้
ครับ ครับ ครับ
ส่งไปที่แอฟริกาไปให้พ่อผมครับ
เอามาเอาเอาทำไมไปไกล
เอาเอาไม่เกี่ยว
ไปไปแอฟริกาเลยเหรอเพื่อน
จัง เอาไป
ถึงเลยเนี่ย
<laughs> พูดเล่นครับ ช่วงนี้ทุกคนรู้ว่าวิกฤตโควิดเนี่ยมันเป็นยังไงครับเราก็เลยต้องหาวิธีทางที่จะช่วยเหลือประชาชน ตอนนี้ ผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งคือหมากัดยางครับ
ร้านมักยาง
ได้มีโอกาส
ครับ
ที่จะร่วมทำบุญกับเรา
ครับ
อืม
เป็นสิ่งที่ดีมากแค่กว่าที่ผมจะพูดอย่างนั้น
ครับ
ครับ
ผมได้ยินว่าคุณเป็นใจดีอย่างขนาดนี้
ครับ
เพราะคุณมีเศษสักห้าแสนให้ผมก่อนไหม
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยขาดอยู่สี่แสนเก้าคุณโจอี้
แสนเก้าเสีย
สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทด้วย
นี่เสียดาย เฮ้ยเหลือบาทเดียว
นั่นแหละทีเด็ดเลย
นี่แหละสุดยอดแล้วครับ
จะหมด
ป๋าครับ เราจะขอบคุณเขายังไงที่เขา
ไม่ ต้องบอกอย่างนี้ว่า
ครับ
ครับ
ผมเองกับป๋าวิชัยเนี่ยก็มีเป็นเหมือนเหมือน
ครับ
partner นะครับก็แกก็มีอะไรก็บอกบุญมาแล้วก็
ครับ โอ้ที่ไปเที่ยวคาราโอเกะเดียวกันอะไรเงี้
ใช่
ใช่ใช่ร้านเดียวกันเลยครับ
ย ร้านเดียวกันไหมยังเปิดอยู่ไหม
อะไรนะครับ
ไอ้จริง
มันแอบเปิดอยู่ตอนนี้โจอี้เขาปิดแล้วปิดแล้ว
ปิดแล้วปิดแล้ว ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
อ๋อปิดแล้วใช่ไหมแสดงว่าคนกลัวเมียไม่อยากให้เมียรู้ว่าเรากำลังเกิดอะไรขึ้นอยู่ใช่ไหม
ปิดแล้วเต้นปิดแล้วปิดแล้ว
ผมเป็นคนเปิดเผยโจอี้
มันไม่ใช่
อ๋อได้เปิดเผยทีนะ
มันไม่ใช่ป๋าวิชัยนะ
ใช่ ตีสามตีสี่ผมไม่ไม่รอดหรอก
นี่นี่นี่แน่
โอ
ผมไม่เข้าหรอก้
นี่แน่
ย
สามตีสามตีสี่ผมเข้าเช้า
คุณรู้สึกยังไงที่จะทำบุญกับเราครับ
ก็ต้องขอบคุณป๋าวิชัยแล้วก็โจอี้นะครับที่ที่ได้บอกบุญมาผ่านน้องเชลนะครับ
ครับ
น้องเชล
ครับ
น้องเชลเราแล้วก็
ใช่ครับ
สวัสดีครับพี่ลูกพี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเจ้าของร้านนี่แล้วเจ้าของร้านมาแล้ว
มาแล้วครับสวัสดีครับอ้าววันจักรร้อนมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่เลยแล้วนอนนั่ง
คุณรู้สึกยังไงที่คุณเปิดร้านขัดไม่น่าเชื่อเลยหมาขัดยางมาจริงๆ
ไม่ใช่
นั่นไง
อ้าวก็จะไปขัดยางขัดยางเอาเฮ้ยเฮ้ย
มันยากแล้ว
นี่นี่ทีเด็ดทีเด็ด
ที่เด็ดของร้านเนี่ย
นั่นไงนี่แหละแม่มาแล้ว
คุณผู้ชมครับใครมาที่นี่ระวังยางรถของท่านนะครับ
อ่ะ
เขานัดขมาพวกนี้เวลารถมาจอดปุ๊บแล้วขมาเขาจะขัดยางเพื่อจะได้เปลี่ยนยางจากร้านเขา
ครับ
จำมาไว้
ขายดีแน่
แสดงว่าเขาเลี้ยงหมาไว้
เป็น เป็นเพชรเลี้ยงหมาเพื่อสิ่งนี้เลย
จึงมาไว้
อย่างนี้เลย ฝึกมาอย่างดี
ฝึกมาอย่างดีครับ
นี่ นี่นี่ตัวนี้นะครับตัวท็อปนะกลางกลางคืนไม่
ไอ้
โอ้
หลับไม่นอน
เห็นไหมล่ะ
สามสี่ตัวเฝ้าเลย
เฮ้ย
โอ้นี่เพิ่งเพิ่งพักเหนื่อยเพิ่งตื่นมา
ไม่น่าเชื่อสวัสดีครับลูกพี่โอ้อีกรอบหนึ่ง
อันนี้ถือถือว่า
โอ้น่าสนใจ
เป็นเซลล์ที่ที่เซลล์ที่ดีเลย
เป็นเซลล์ใช่ครับ เป็นเซลล์ที่ดีครับผม
นี่น่าน่ารักษาเนี่ยเขามีเงินเดือนเท่าไหร่ครับ
ผมให้ไปห้าแสน
ห้าแสนผมอยากเป็นมันพวกเขาได้ไหม จะได้มีส่วนร่วม
เออ
หมาตัวนี้ห้าแสนครับผม
โอ้ยตายแล้ว
ห้าแสนดอลลาร์นะครับ
โอ้ยดอลลาร์ด้วยล่ะ
ดอลลาร์ทิเบตด้วย
นี่แหละที่เบ็ดโหไปกันใหญ่แล้วอันนี้โอ้โหนี่นี่สีสวยด้วยนะครับ
ก็ครับผม
ครับ
ต้องต้องขอบคุณนะครับที่มาช่วยเหลือทำบุญนะครับ
ครับ
ครับผม
คนที่ดูทางรายการของ เอ ซี พี News นะครับรบกวนหน่อยถ้าใครอยากทำบุญ
ครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำแพ็คหนึ่งสองแพ็คสามแพ็ค ไม่ปรือครับ
มาม่าก็ได้
อืมครับ
เอามาให้เราเดี๋ยวเขาไม่ว่าจะเป็นมาม่าคุณเอามาให้เราเท่าไหร่ก็เท่านั้น
โจอี้
ครับ
เอาด้วยแรงใจของท่านนะครับเราไม่ได้บังคับแต่วันนี้เราได้น้ำเยอะสามสิบแพ็คและคลักตะซอยนะครับ
อ่า
ที่
อืม
ถือมอบหน่อยครับผมอ่าพี่เจ๋งยกถือมอบ
จะไปให้เด็กๆและตอนนี้เรา
นี่อันนี้ของเชลครับ
หน่อยครับ นู่นนะครับ
ของเชลนี่ของเชลเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวของเชลเข้ามาทีเดียว
อันนี้เชลของเชลครับ
เชลมามอบ
แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีต้องบอกโจ
เข้ามาเลยก็ได้เชล
ครับ
อย่างนี้ว่า
ครับ
ก็จะเชิญชวนนะเนาะ
อาเชิญน้องเชลครับน้องเชลเข้าเข้ามา
อ่า
เชิญชวนกันหน่อยว่าถ้าใครไม่สะดวกเรื่องน้ำเรื่องอะไรเนี่ย
เข้ามา ครับ
เราเป็นเงินสดได้
อุ้ย
ฝากเงินสดไปให้ที่ทางป๋าได้
ครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ซึ่งวันนี้ผมก็จะมีเงินสดก้อนหนึ่งนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี อ๋อครับ
ข้อนี้ว่าเป็นขี้ใช่ไหม
<laughs> เงินเงิน
เอางั้นเอางั้น
ห้าสิบ ห้าสิบล้านดอลลาร์ทิเบต
<laughs>
จะส่งถึงประชาชนไทยเร็วๆนี้
โอ้ขอบคุณมากครับ
ครับ
ไอ้แล้วคนนี้เขาเป็นใครอ่ะ
ก็นี่ครับ
นี่ครับ
อันนี้ต้องบอกว่าเป็น น้องในทีมงานของเรา
น้องหรือ มือซ้ายหรือมือขวาเนี่ย
มือมือกลางเอ้ย
มือ
มือซ้ายมือขวาได้หมดครับตัวนี้
โอ้โห
ก็คือเขาดำเนินเรื่องอ่าเป็นอย่างทีมฟุตบอล
ครับ
หรือในในเหมือนเฮรัญญิกในร้านแหละครับ
อ๋อ
โอ
ก็คือเหมือนดูแลดูแลพวกสวัสดิการพวกอะไรในร้าน
้
อืม
น้องๆเขาครับ
อืม
ก็ ต้องขอบคุณ
ครับผม
ด้วยว่า
เอ้ยเดี๋ยวข้ากลับแล้วครับแป๊บนึง
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ก็ตามนั้นนะครับคุณ
ครับผม
มีอะไรต่อ
อันนี้อันนี้ของเซลล์ใช่ไหม
ก็นี่ของเชล ของเราก็จะเงินสดของผมจะเป็นเงินสดให้
เซลล์ว่าอันนี้ อ่าแล้วน้ำนะครับ
โอ้ มีเงินสดด้วยนะครับ
มีเงินก้อนหนึ่งให้ที่บอกโจอี้ครับผม
อืม
ได้ครับเราขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ
แต่สิ่งที่ผมอยากสัมภาษณ์คนหนึ่งก็คือคนสำคัญในร้านนะครับ
ทาง
เอาไหม
ผมอยากสัมภาษณ์เขามากกว่า
ชื่อดุลทีนะ
ดุรที
เดี๋ยวดูดี
ใช่
เอ๊ะชื่อมีต่างประเทศด้วยดุรทีครับ มาดูกับผมนะ
ชื่อดุลที
โอ้แต่
ดูมันที
ดูอ๋อดู
วันดี
โอ้สีสวยนะครับ คุณผู้ชมนะครับถ้าใครดูทางรายการมันที่เราบอกนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเงินสด เพราะว่าบางคนไม่รู้จะไปซื้ออะไรมามอบ
ถูกต้องครับผม
ครับ
ส่วนใหญ่น้ำเนี่ยมันจะหนักแล้วก็เยอะด้วยเราได้โชคเราโชคดีได้น้ำตอนนี้น่าจะหกสิบแพ็คแล้ว
ครับ
ครับผม
ถ้ามีอะไรจะเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นขนมเพื่อจะได้ไปให้เด็กก็ได้
ครับ
ครับ
ขนมหรืออะไรที่พวกมาม่า
ครับหรือ
เป็นไข่ก็ได้นะครับ
ปลากระป๋องไข่ได้หมดนะเจ้ายี่นะ
ถูกต้องนะครับเราต้องการทุกอย่างเพื่อจะได้ไปช่วยเหลือมนุษยชาตินะครับ
ครับ
ครับ
ครับผม
แม้ว่าจะอยู่ที่ไหนบริเวณลำลูกกาตั้งแต่คลองหนึ่งถึงคลองสิบสี่
ครับผม
หรือว่าจะอยู่ฝั่งธัญญะ ถ้าใครมีปัญหาหรือเดือดร้อนจริงๆ สามารถติดต่อหาเรานะครับ
ครับผม
มาหาเจ้าของร้านขัดมากันยัง
ขอบคุณครับ
อ่าครับ
หมาย หมายถึงว่าถ้าเกี่ยวกับเรื่อง
ล้อยาง
ยางมาเปลี่ยนยางแล้วก็วิ่งไปไม่ใช่
หรือใครไม่มีข้าวกินจริงๆอ่ะมาได้เลย
จริงอ่ะ
จริง
สวัสดีครับพี่ พี่ตั้งแต่เช้าผมไม่ได้
บ้านหลังร้านดีกว่าโจ
นี่แหละครับ
ครับ
เขาจะอยู่แถวไหนครับร้านพี่อยู่แถวไหนครับ
ผมอยู่แถวเส้นคลองเจ็ดลำลูกกานะครับทะลุ
นครนายก
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวคิดก่อน
นายกธัญญะ
อืม
ใช่ไหมไปทางนี้
ลำลูกกาธัญญาครับผม
ลูกธัญญะ
โอ้ลำลูกกาแถวนี้
เลยเลยไปนิดนึงก็เป็นทางโลตัสนะครับถอยกลับไปก็ตลาดชัชวาลนะครับผม
ครับ
โอ้
ออกซ้ายไปก็ไม่รู้เป็นอะไรอย่างนะครับแล้วขวาก็กลับของห้า
โอ้
ครับ
งงไหม
เห็นไหมครับไม่ได้งงครับ
ครับ
ไม่งง
ผมอยากให้เขาพูดอีกทีหนึ่งเขาพูดอะไร
เมื่อกี้ตื่นเต้นเจอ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 
อ๋อ ไม่เป็นไรครับถ้าใครอยากมาที่นี่ก็กด
เจอดูทีมา
ตามเพจเราก็คือ Facebook หมากัดยางครับ
ครับผม
ครับ
แล้วก็มันจะมี location
ใช่ครับ
แล้วก็กดมาตรงนี้ทันทีแล้วก็ว่าคุณมาจากรายการ SCP News เขาจะมีส่วนลดให้นะครับ คนนี้เขาเป็นคนใจดีคนหนึ่ง
ครับ
แต่ผมถามเงิน ห้าพัน บาทยังไม่ได้จากเขาแล้ว
ลำบากแล้วโจ
อีกสักครู่นะครับ
<laughs> มาแล้ว
อี้ลำบากแล้ว ผมให้เลยห้าสิบห้าสิบล้านดอลลาร์พิเศษ
โอ้ขอบคุณมากๆครับ
วันนี้
อย่างที่เราบอกนะครับถ้าใครมีของที่จะไป
ก็
ครับ
มอบให้เรา ถ้าเป็นเกี่ยวกับของนะก็คุณสามารถติดต่อเพจทางครูโรตีชาชักโจอีตลาดนัดลาดสวายวินเทจลำลูกกาคลองสี่
ช้าช้าชัดชัดๆตัวอีก
ครับ
ชาชาชัด
อ่าที่ไหนนะ
ๆลำลูกกาคลองสี่
ของตี
ครูโรตีชาชักโจอี้นะครับ
ร้านชื่อกูโรตีชาชักชักชัก
ใช่ นี่แหละกินปุ๊บแล้วก็ชักปั๊บไม่ใช่
ได้
อ่า
นี่แหละเป็นร้านที่เราสามารถไปคุณสามารถเอาของเนี่ยไปฝากร้านได้
ครับ
ถ้าคุณจะมาก็สามารถติดตามเพจมันก็มีเบอร์โทรศูนย์
ครับ
เก้า ห้าเก้า
ครับ
หนึ่ง เก้า สาม ห้า แปด สอง เพื่อจะได้เอาของไปฝากเรา
ครับผม
นี่แหละคำมันคนนี้นะครับแต่วันนี้ของเยอะเราก็เลยต้องมารับเอง
โอ้โห
ครับ
ถ้าใครมีของเยอะแบบนี้ ไม่สามารถมาเองได้โทรหาเราเราจะไปรับเองครับ
ติดต่อเราได้ ครับ
ก็ช่องทางการติดต่อมีสองช่องทางใช่ไหมครับ SCP แล้วก็เป็นกูโรตีชาชักนะครับ
ครับผม
ครับ
ถูกต้อง
หลักๆครับผม
แล้วก็หมากัดยางด้วยนะครับ
แล้วก็ ก็มากันยางได้ครับเดี๋ยวเป็นสื่อกลางให้นะครับ
มามาตรงนี้ก็ได้มาปรึกษากับเขาก็ได้ว่า
ได้ครับ
อย่าเอาของไปฝากยังไงก็มาฝากกับลูกพี่เราได้นะครับ
อืม
ก็ก็ถ้าเกิดฝั่งเนี้ยใครไม่สะดวกมาก็ฝากไว้ที่ผมได้เดี๋ยวผมจะดูแลให้อย่างดีแล้วก็เดี๋ยวผมส่งต่อให้คุณโจอี้กับปายอีกทีหนึ่งได้
ผม ครับ
ครับ
ได้ครับได้ครับ
ดีครับ
ลองดูครับเป็นกระบอกเสียงช่วยกันครับ
ครับ
ร่วมด้วยช่วยกันครับน้องเชล
ช่วงนี้ครับช่วงนี้ครับ
นี่คือท่านผู้มีจิตศรัทธามีใจบุญคือร้านพี่เจ๋งร้านหมากระยางคลองเจ็ดลำลูกกา
ครับ ครับ
ครับผม
วันนี้ผมต้องขอขอบคุณ
ครับ
พี่เจ๋งมากแล้วก็น้องเอ่อน้องเชลด้วยนะครับที่มอบสิ่งของเหล่านี้
น้องเชล
ครับ
เพื่อจะไปบรรเทาทุกข์ให้กับผู้ที่ประสบภัยอยู่ในขณะนี้โควิดที่กักตัวที่แบบอยู่โรงพยาบาลสนามก็มีนะครับ
ครับผม
ครับครับ
ทีนี้คือเป็นบุญกุศลครั้งยิ่งใหญ่ที่พวกเราได้ทำร่วมกันกับชาวไทย
ครับ
ครับผม
บุญกุศลครั้งนี้ขอให้ท่านและครอบครัวท่านมีความสุขความเจริญและบริษัทของท่านก้าวหน้าร่ำร่ำรวยๆยิ่ง
ขอบคุณ
ครับ
ขึ้นไปครับ
ครับป๋าขอบคุณ
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
สาธุ
ครับพี่ครับครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ก็ขอบคุณครับป๋าที่ที่มีโอกาสให้ช่วยเหลือกันนะครับ
ครับ
ครับ
อย่างที่บอกว่าหนักจริงๆในช่วงรอบสามนี่เราหนักจริงครับ
จริง ไม่ไม่เขาไม่เรียกรอบสามเขาเรียกซีซั่นสี่
ซีซั่นสี่
ซีซั่นสี่
แสดงว่าเรารอดมาสามซีซั่นแล้วไม่ตาย
สามซีซั่นไม่ตายครับตอนนี้ซีซั่นสี่ครับ
ขอซีซั่นสิบรอดได้ไหม
ไม่ไม่เอาซีซั่นสี่ให้รอดก่อนครับ
ผมรอดตลอดแล้วคุณโจอี้ผมบอกเลย
แน่นอนแน่นอนคนใจดีคนดีผีคุ้ม
พี่สาวผม
อย่างนี้แหละครับ
ถูกต้องครับผม
ต้องขอบคุณนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับ
ที่
ครับ
ถ้าใครอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องการบุญของเรา
ครับ
เราไม่ได้ มือไม้มือเรามันไม่ได้หนักขนาดนั้นแล้วเราก็เลยต้องขอความช่วยเหลือจากประชาชน
ครับ ครับ
ผู้ใจบุญผู้ใจบุญที่เขาอยากช่วยเหลือประชาชน
ครับ
เท่าไหร่ก็เท่านั้น อาจจะเป็นแพ็คก็ได้สองแพ็คก็ได้แล้วแต่ท่านครับ
ครับ ครับ
ครับ
ยินดีนะครับที่อยากทำบุญยินดีที่เวลาทำบุญคือเวลานี้ครับผม
ครับ
ล่าสุดล่าสุดมีสายตรงมาพี่สาวน้องเชลมาบริร่วมบริจาคด้วย
โอ้ โอ
อ่า ไป
โอ้โห
้ครับครับครับ
ส่งมอบไปส่งมอบตรงนู้นเลยอ่า
นี่แหละครับมีคนมาบริจาคใหม่นะครับ
ครับ
ไปตรงนู้นเลยอ่าส่งมอบตรงนู้นเลยอ่ะ
เอาเลยเอาเลย
มาจะยินเลย
อ่ามอบให้กับป๋าก็ได้ให้กับป๋าครับอืม
นี่นะครับ
ครับครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
สาวน้องเช
นะครับ
มากครับ
ลด้วยครับผมเพื่อนขอบคุณพี่สาวน้องเชลด้วยเนาะ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
อืม
ขอบคุณมากครับพี่สาวอยู่แถวไหนครับ
อยู่คลองห้า มีอีกสักสามหมื่นไหมครับ
อ๋อพี่สาวอยู่คลองห้า พี่สาวผมอยู่คลองสี่นะครับ
ใกล้ๆเลยครับ
อะไรนะอ๋อเดี๋ยวผมจะโอส่งหมายเลขบัญชีให้นะ ส่งให้ผมครับ
ต้องขอขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
ครับขอบคุณมากอย่างสูง
ที่เป็น ส่วนหนึ่งที่มาเป็นแรงใจให้กับพี่น้องชาวไทยเราที่ได้รับผลกระทบครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ใหญ่หลวงมากนะครับ
ครับหนักจริง
ครับ
อ่า
ครับป๋าหนักจริงครับ
ครับ อ่า
จริง
เราอยู่แทบจะเราก็บอกว่าเราธุรกิจเราเหมือนหน้าด่านครับป๋า
ก็ถือ ใช่ครับ
อืม
ก็กระทบกระทบไหมกระทบเต็มๆครับ
อืม
จริงจริง
เราต้องอยู่ให้รอดแล้วก็
ครับ
ใช่ครับ
ก็ฝากทุกคนนะครับดูแล
ครับ
สุขภาพตัวเอง
ตัวเอง ดูแลครอบครัวดูแลทุกคนนะครับ
จริง จริงจริง
ให้ดีครับผม
สำคัญมากครับสำคัญ
ไม่มีอะไรไม่มีวัคซีนใดจะป้องกันดีเท่ากับตัวเอง
ครับ
โอ้โหดี
ถูกไหมครับ
ครับ
มากพูดมันพ่อผมตายน้ำตาจะไหลแล้ว
<laughs>
<laughs> เออเป็น
โอเคก็
ขอบคุณมากครับวันนี้นะครับวันนี้ก็มันที่เราบอกนะครับเราจะไปที่ไหนต่อไปนะครับติดตามรายการ
ครับ
SCP News นะครับ
ครับ
จะรู้ว่าเราจะไปไหนต่อนะครับผม
โอเค
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
บ๊ายบ
ครับครับ
ครับ
ายขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับ
อ่าเดี๋ยวนะครับ ผมมีก่อนจากกัน
หือ อ๋อ
ผมมีทีเด็ดให้
อืม
โอ้โห
ใบเหลืองให้ป๋าก่อน
ที่เด็ด อ๋อโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
โอ้
เป็นส่วนของร้านนะครับ
ครับ
โอ้โห
ปลากัดยางที่เป็นส่วนของเงินสดที่ให้ป๋าไปดำเนินกิจการ
อ๋อครับครับ ครับผม
โอ้เอาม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 อบข้างหน้าเราดีกว่าครับ
ส่งบุญ ครับ
อ่าอ่า
โอ้โหมา
พี่ไม่อยากเห็นรองเท้าอ่ะโจอี้
ไม่เป็นไรครับคราวหน้าคุณจะได้ซื้อรองเท้าดีๆ
อ่า
ไม่ไม่ไม่
ไอ้อ่ะ
เฮ้ยทางนี้โอ
ไม่
ตายแล้ว
โอ้
้ย
โอ้โห
ตลอดเลย
ตายแล้วเล่น
เจ้าของร้านใช่หรือ
จบ
อย่างนี้
เปล่า
จบจากคลิปนี้ไปเปิดคณะได้เลย
คณะหมอลำ
นี่นะครับขอบคุณ
ตลกนี่แหละ
ขอบคุณป๋านะครับผม
ครับ
ครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากต่อบุญด้วยนะครับ
ครับ
โอ้ขอบคุณ
ขอบคุณมากขอบคุณ
ครับขอบคุณ
มากครับ
มากครับ
ครับพี่เจ๋ง
ขอบคุณครับ
อ๋อ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
โจอี้ขอบคุณครับ
อยู่นี่ครับ
เฮ้ย
ขอบคุณครับ
<laughs>
คุณผู้ชมครับตอนนี้ได้สองสองนะครับ
สองซองแล้วครับ
อ่าสองสอง
อยู่ในมือเรานะครับนี่แหละคือผู้ใจบุญนะครับผม
ครับ
นี่แหละเท่าไหร่ก็เท่านั้นขอพระเจ้าคุ้มครองนะครับขอให้ได้สิ่งตอบแทนมากกว่าสิ่งที่คุณทำบุญไปแล้วครับนี่ได้สองสองต้องขอบคุณพี่มากๆแล้วครับที่มา
ครับ ขอบคุณครับ
ร่วม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชิงซองกับเรา
ขอบคุณครับ
โอเคนะครับผมบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับผมเราจะไปไหนกันสวัสดีครับ